เปิดรับสมัครหญิงไทยที่อยากไปทำงานอิสราเอล มีโอกาสดีๆ จากกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครสตรีไทยไปทำงานภาคเกษตร ในรัฐอิสราเอลจัดตามโครงการ ความร่วมมือไทย อิสราเอลเพื่อการจัดหางาน ครั้งที่ 19 แล้ว จะมีการรับสมัครในวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านเว็บไซต์ http://thai.doe.go.th อย่าพลาดโอกาสนี้ คุณสมบัติผู้สมัคร เพศหญิงสัญชาติไทย อายุระหว่าง 23-39 ปี เกิดระหว่างวันที่ 12 พฤศจิกายน 2529 ถึง 13 พฤศจิกายน 2545 ไม่มีครอบครัวหรือคนใกล้ชิดอยู่ในอิสราเอล ไม่เคยทำงานในอิสราเอล ไม่มีประวัติอาชญากรรม สุขภาพดีและสามารถทำงานในเงื่อนไขทางภูมิศาสตร์ที่ร้อนและหนาว ไม่มีโรคติดต่อหรือโรคที่สามารถกระตุ้นการติดเชื้อได้ ตาและมือสามารถใช้งานได้ปกติ มีประสบการณ์ทำงานเกษตร ไม่เคยใช้สารเสพติดรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขอื่น ๆ ที่กำหนด เอกสารที่ต้องนำมาใช้ รูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว ใช้ในการสมัครงาน หน้าตรงไม่สวมหมวก และไม่สวมแว่นตา ใช้ไฟล์ JPG หรือ JPEG เท่านั้น สำเนาหนังสือเดินทางถ่ายสำเนาเท่าขนาดจริงจำนวน1ฉบับ หนังสือเดินทางประเภท 10 ปีเหลืออายุไม่ต่ำกว่า 8 ปี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุจำนวน1ฉบับ สำเนาสูติบัตรหรือสำเนาทะเบียนบ้านณปีที่เกิดของผู้สมัครหรือทอน 1 กหรือหลักฐานแสดงผลการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัก 05 ที่มีคำนำหน้าชื่อเป็นเด็กหญิง เด็กหญิง จำนวน1ฉบับ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลจำนวน1ฉบับ ถ้ามี สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน1ฉบับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสจดทะเบียน หรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยาจำนวน1ฉบับ สำเนาเอกสารแสดงสถานภาพการสมรสทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้ามี เช่นใบสำคัญการสมรสหรือใบสำคัญการหย่าจำนวน1ฉบับ สำเนาใบอนุญาตขับขี่รถยนต์รถบรรทุกจำนวน1ฉบับ ถ้ามี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลที่ติดต่อได้ ในกรณีฉุกเฉินจำนวน1ฉบับ หมายเหตุ ผู้สมัครต้องดำเนินการแก้ไขส่งเอกสารเพิ่มเติมตามการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ได้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 022450978 0800616576 หรือ Facebook ที่ไทยแลนด์หรือเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ อย่าลืมเช็คด่วนเพื่อไม่พลาดโอกาสนี้ มีความสุขในการสมัครงานนะคะ